มาช่วยนับหน่อย นี่ 1 2 3 4 5 6นู่นนะคะ เดี๋ยวไปตรงนู้นค่ะ 7 8ดูดอกนี้ ดอกนี้ทุกคน โอ้โห ดู ให้ดูขาค่ะ เห็ดป่านี้ นี่ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ 15 นาทีนะคะ
ติโตใหญ่มากๆ
ทุกคน ดู งามโพดงามโพจ้า ว้าว โอ้ย งามโพดงามโพหนอนก็ไม่มี หรั่งพาไปสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิพพาทุกคนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ที่ป่าเมืองเยอตบอยนะคะ เมืองที่ทิพอยู่นะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาร้าน
Dress good.
นี่ค่ะทุกคนเข้าป่ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยค่ะ3 ดอก สวยๆอ้อๆอวบๆ เก็บเลย ดู ชอบมาก ป่านี้ คือ เขาสวยทุกดอก ขายได้หมดทุกดอกนะคะ ไม่มีดอกเน่า นี่ค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนค่ะ ว้าวทุกคนมาดูกลุ่มนี้ค่ะ มาช่วยนับหน่อย นี่ 1 2 3 4 5 6นู่นนะคะ เดี๋ยวไปตรงนู้นค่ะ 7 8 8 ดอกค่ะ มีแต่ดอกแบบ อ้อๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขึ้นเรียงแถวโอ้ยสุดยอดมาเก็บค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้มีแต่ดอกแบบสุดยอดค่ะ สวย นี่ ดูดอกนี้ ดอกนี้ทุกคน โอ้โห ดู ให้ดูขาค่ะ เห็ดป่านี้ ไปช้าๆ ค่ะ มีอีกดอกไหมเนี่ยอุ้ยมีดอกเล็กเขา ติดกันค่ะอันนี้ ปิดรูเขา ปิดไปค่ะ เดี๋ยวเอาอีกค่ะ มา ตรงนี้ค่ะ สุดยอดความสวยค่ะอันนี้ สุดยอด สุดยอดความสวยความขาอวบ ดูค่ะ8 ดอก คือสวยมาก มาตัดขากันเลยค่ะกลุ่มนี้ โอ้ยสวยอวบ มาค่ะ ดูพี่หรั่งตัดขากลุ่มนี้ นี่ค่ะ เห็ดป่านี่ขายได้ทุกดอกเลยค่ะ ไม่มีหนอนกินเลย นี่ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ15 นาทีนะคะ คัสมอเอส
No, take shit away. Inte så.
บอกให้ตัดน้อยๆ อุ้ย เมื่อกี้ สวยๆทั้งนั้นเลย
Oh, Mary.
นี่ค่ะที่ได้ดูเต็มตะกร้าแล้วค่ะเต็มตะกร้าใบเล็กนะคะ ไปต่อค่ะทุกคนค่ะ ดูพี่หรั่งค่ะ วันนี้แกยอมมุดนะคะทุกคนดู <laughs> ดู ห่อจ้ะ เนี่ยค่ะป่าเป็นแบบนี้ค่ะดู
Som animal.
ไปไปไป
Du.
ไปไปไป มาต่อสองดอกนี้ค่ะอ้อ สวยสวยสวย เดี๋ยวตัดขาทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ อ๋อสวยๆคือไซส์ขายได้ทั้งนั้นเลยค่ะดู ไปต่อค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ นี่ค่ะมาต่อดอกนี้กัน สวยทุกดอกจริงๆเห็ดป่านี้ โอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียวเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ไปมุดค่ะ ที่พามาป่าเดิมนะคะป่าที่ ขาอวบๆมุด ไปเรื่อยๆค่ะอู้ย ดอกนั้น แก่ตายไปแล้วค่ะทุกคน ดู ผ่านค่ะ ไปค่ะ มุดต่อเรา นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพามามุดตรงนี้ค่ะดู โอ้ยสวย สวยสวยอุ้ยนู่น 2-3 ดอก มีแต่ดอกอ้อๆแบบไซส์ขายได้ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ย มีแต่ดอกแบบไซส์ขายได้ทั้งหมดเลย ไปเลยค่ะ อ้ออ้อ แต่มันมุดยากหน่อยนะทุกคนนะ ไปช้าหน่อยนะคะนู่น2 ดอกเห็นไหมคะ ไปเถอะไปมุมไหน ไปไง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ย มาทางนี้ค่ะ อุ้ย โอ้ย อุ้ยหลายดอก โอ้ยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ มาค่ะเอาดอกนี้ก่อนนะคะ นี่ ปิด นู่นดอกเล็กดอกหนึ่งเห็นไหมคะเขาขึ้นมา แต่มันเล็กเกินค่ะอันนั้นปล่อยก่อน นี่2 ดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ค่ะดู อวบๆนี่ค่ะ ปิดค่ะ เนี่ย มีแต่ไซส์แบบ ดูค่ะ ขายได้ทั้งทุกดอกค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย ดู3 ดอกนี้นะคะ ได้ดอกเดียวค่ะ อุ้ย ดอกนี้ค่ะน่าจะได้ นี่ค่ะได้ค่ะดอกนี้ ไปต่อค่ะทุกคน ต่อตรงนู้นค่ะต่อตรงนู้น ไป ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ดอกหนึ่งแต่แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเอาตรงนู้นค่ะ ดอกเล็กเขานะคะ โอ้ยเห็ด เยอะค่ะแต่ว่า อุ้ย นี่ผ่านไปทำไมนี่อยู่ตรงนี้อีก นี่ค่ะ เมื่อกี้มองไม่เห็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ อวบๆสวยๆ ไปต่อค่ะ ไป ต่อตรงนู้นค่ะที่เห็นแวบๆแวบๆไปค่ะไป นี่ค่ะมาต่อตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่ปล่อย ผ่านนะคะผ่าน นะ ต่อตรงนี้กันดอกเล็กค่ะ มุด อุ้ย โอ้ โอ้ย นี่ อุ้ยดอกเล็กขึ้นเพียบเลยทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยขึ้นมานู่นๆขึ้นมาเต็มไปเลย เยอะเลยค่ะนี่ โอ้ย เรามาทันค่ะป่านี้ เรามาทันเขาก็เลย ยังไม่ทันโต เรามาทัน เห็นไหมคะ ดู อุ้ย นี่ค่ะ อุ้ย ปล่อยไว้ก่อนค่ะ โอ้ ดูมาไม่ทันแก หักไปก่อนค่ะทุกคน
สวยมาก
โอ้ย ดอกนี้ อ่ะตัดขาคัส
Jättenice. Åh, jättehård.
มาไม่ทันแกรีบเก็บนะคะ
Och den här är perfekt.
โอ้ยดอกนี้สุดยอดใหญ่
Helt perfekt. Den kom upp nu igen, älskling.
เย่ ย่าโอ้ jättefin
Oj, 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 oj.
Jättefin.
Åh! Den här är great. Beautiful. สวยมากๆ
แกเพิ่งได้3ดอก
Talang.
มาต่อตรงนี้ค่ะทุกคนดู อุ้ยเขามีลูกด้วยขออภัยนะคะ ติดมาเห็นไหม ลูกอ่อน ดอกนู้นได้ไหมทุกคน ที่ขอเอาขาได้ไหม จะได้ขาไหม อุ้ย เหมือนจะได้อยู่นะทุกคน ขอเอาขานะคะดอกนี้นะ ขากลับเอารังผึ้งออกทิ้งไว้ในป่านะคะ โอ้ยขาแน่นบึก ขาแน่นค่ะได้ขาเอาไปอบนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ได้หมวก รังผึ้งเราก็จะเอาออกนะคะ ไปค่ะไป
มาติโตใหญ่มากๆอู้ อุ้ย
ใช้ได้นะคะอันนี้ ดู โอเค
อืม
Finish ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนดอกนี้ไปกันต่อค่ะไปมุดต่อค่ะนี่ป่าเป็นแบบนี้นะคะรกเหมือนอยู่ที่เมืองไทยเลยนะคะ ดูเนี่ยแต่เห็ดสวยค่ะป่ารกเห็ดสวยป่าสวยงามเห็ดขี้เหร่ <laughs> เห็ดไม่มีแล้วก็เห็ดขี้เหร่ ไปกันเลยค่ะทุกคน
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ทุกคน ทิพให้ ดูค่ะ นะลูกเห็ด20 กว่าดอกนะ คะ
I can remember this.
จองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวอีก 2-3 วันหรือ4 วันทิพจะพามาอีกค่ะ จะขึ้นแบบ เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ มา เรามาเก็บ2 ดอกนี้ก่อนค่ะนี่ได้ค่ะ อุ้ยเขาขึ้นแบบนี้ค่ะเห็นไหม เล็กๆอย่างเงี้ย20 กว่าดอกที่เดียวค่ะ เนี่ย เดี๋ยวอีก3 วันที่พามา เก็บ2 ดอกนี้ก่อนค่ะ ดู ขาวสวยนี่ดอกเล็กเขาอีกเห็นไหมคะโอ้ย จ้า ปาด ปาติโท ปาติโทปาติทัง พี่หลังบอกตรงนู้น เยอะ เยอะเลยค่ะ ไปแล้วไปค่ะมุด ปาด ปาดปาด ดู ดูดอกนี้ ดอกนี้จ้าทุกคน ดู งามโพดงามโพดจ้า ว้าว โอ้ย งามโพดงามโพหนอนก็ไม่มี โอ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปิด ดูดอกเล็กเขาค่ะ นี่ นู่น โอ้ยดอกนี้ สุดยอด นี่ โอ้ย สวยค่ะดอกนี้ เย่ โอ้
Ooh.
สวยมากดอกนี้
Yeah.
โอเค ลงตะกร้าเลยพี่หลัง
Perfect.
เอ้ยยัว
Huh?
ไปต่อค่ะทุกคน นู่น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 โอ้ย jättefin där
Den här är
beautiful jättefin
take away.
yeah.